คุณพ่อคุณแม่คะ พูดถึงลิซ่า Blackpink ศิลปินระดับโลกเนี่ยค่ะ ความสำเร็จของลิซ่าไม่ได้มาง่ายๆนะคะ เขามีความสำเร็จที่พ่อแม่ต้องจ่ายให้ค่ะ พ่อแม่ที่อยากให้ลูกโตไปแล้วเก่งประสบความสำเร็จเหมือนลิซ่าต้องดูคลิปนี้สำคัญมากค่ะ ดูให้จบ ดูซ้ำๆและแชร์ต่อนะคะ เพราะดีมากจริงๆค่ะ เบื้องหลังความสำเร็จของลิซ่าที่ครอบครัวต้องจ่าย คุณพ่อคุณแม่คะ พูดถึงลิซ่า Blackpink หรือว่าลลิษา มโนบาล ที่เป็นศิลปินระดับโลกอยู่ตอนนี้นะคะ ไม่ว่าจะจับอะไรก็เรียกว่าเป็น Talk of the Town ระดับโลกไปหมดเลย ทั้งเพลง แฟชั่น ความงาม ซึ่งล่าสุดเนี่ยนะคะ ลิซ่าก็ได้ไปร่วมแสดงโชว์ในคาบาเล่ที่เรียกว่าทำเอาปารีสเนี่ยลุกเป็นไฟเลย จะบอกว่ากว่าที่ลิซ่าเขาจะมาถึงวันนี้เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆค่ะ น้องลิซ่าต้องฝึกฝน มีวินัย พัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลา และสิ่งสำคัญก็คือจิตใจ ความมั่นใจนั่นเอง มาดูกันนะคะว่าความมั่นใจในตัวเองหรือว่า Self Esteem เนี่ยนะคะ ถึงเป็นเบื้องหลังความสำเร็จและสำคัญมากค่ะ คืออย่างนี้ค่ะคุณพ่อคุณแม่คะ ไอ้ความมั่นใจในตัวเองเนี่ยค่ะ มันจะทำให้เราเนี่ยมีมุมมองที่ดีต่อตัวของเราเอง เมื่อลูกของเรามีเนี่ยลูกของเราก็จะมีมุมมองที่ดีต่อตัวของลูกเอง และก็จะเป็นแรงผลักดันให้อยากพัฒนาตัวเอง ท้าทายตัวเองให้ทำเป้าหมายนั้นสำเร็จ หรือว่าจะเป็นการพัฒนาจุดด้อยของตัวเองให้ดีขึ้นนั่นเองค่ะ และเมื่อเรารู้ว่าเรามีจุดด้อยเรื่องอะไร นั่นก็แสดงว่าเรายอมรับความผิดพลาดของตัวเอง แล้วก็รับมือกับความล้มเหลวของตัวเองได้อีกด้วยนั่นเอง สิ่งนี้แหละค่ะมันคือเบื้องหลังความสำเร็จที่พ่อแม่ของน้องลิซ่าต้องจ่ายไปค่ะ และคราวนี้เรามาดูวิธีสร้างลูกให้มีความมั่นใจหรือว่า Self Esteem กันค่ะ 1. ชี้ให้ลูกเห็นความพิเศษที่แตกต่างจากคนอื่น อันนี้นะคะทำให้ลูกของเราเนี่ยรู้สึกสิ่งดีๆของตัวลูกเองค่ะ ให้รู้ว่าทำอะไรได้ดี เสริมอะไรให้ดียิ่งขึ้น ทำให้ลูกเนี่ยรู้ว่าการทำอะไรที่ต่างจากคนอื่นเนี่ยก็ได้รับการยอมรับเช่นกัน อย่างเช่น ลูกระบายสีรูปนี้สวยจริงๆ วันก่อนทำไม่ได้ วันนี้ลูกทำได้ดี เห็นไหม ครั้งต่อไปดีกว่านี้แน่นอนเลย แบบนี้เป็นต้นค่ะ 2. ชื่นชมความพยายามความกล้าของลูก เรื่องนี้นะคะเป็นผลดีกับลูกระยะยาวค่ะ การชื่นชมลูกโดยเน้นเรื่องความพยายามและก็ความกล้าหาญเมื่อลูกของเราเขาได้ทำอะไรใหม่ๆ ที่เขาไม่เคยทำเนี่ยนะคะ อย่างเช่น ลูกเราเจอปัญหาก็ให้ลูกของเราเนี่ยเขาได้ลองฝึกคิดฝึกจัดการการแก้ปัญหาด้วยตัวเอง ถึงแม้ว่าลูกของเราจะทำผิดพลาดทำไม่สำเร็จ หรือทำได้ไม่ดีอย่างใจเราก็ตามนะคะ เพื่อให้ลูกของเราเนี่ยเขาได้เรียนรู้ และก็มั่นใจที่จะทำอะไรด้วยตัวเองค่ะ
คุณพ่อคุณแม่คะฝากกดติดตามให้กดกระดิ่งด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
3. ให้โอกาสลูกแสดงออกอย่างสร้างสรรค์ อันนี้ก็คือว่าให้คุณพ่อคุณแม่หากิจกรรมให้ลูกเนี่ยได้แสดงออกอย่างสร้างสรรค์โดยที่แบบไม่ต้องไปบังคับให้เขาทำตามแบบ อย่างเช่น หากระดาษสีกิ่งไม้มานะคะ ให้ลูกของเราเนี่ยเขาได้ลองเล่นสร้างสรรค์เอง หรือแม้แต่การที่ดูการ์ตูนอย่างเหมาะสมเนี่ยนะคะ เป็นการให้อิสระในการเล่นการพัฒนาความสร้างสรรค์ของลูกอีกทางนึงด้วยค่ะ 4. ให้กำลังใจลูกสำหรับข้อนี้นะคะก็คือว่าไม่ว่าลูกจะเจอเรื่องอะไร จะยากลำบากแค่ไหนนะคะ หรือว่าเพื่อพัฒนาความสามารถให้ดีขึ้นเนี่ยกำลังใจของพ่อแม่เป็นสิ่งที่สำคัญสำหรับลูกมากค่ะทำให้ลูกอดทน ไม่ท้อถอย และทำให้ลูกของเราเนี่ยเขาไม่รู้สึกกดดันเมื่อเขาเจอเรื่องยากเรื่องลำบาก รวมทั้งเป็นการสร้างพลังให้ลูกของเราได้ทำสิ่งนั้นๆให้ดีขึ้นด้วยค่ะ 5. สอนลูกให้มองโลกแง่ดี สำหรับข้อนี้นะคะเป็นเรื่องที่สำคัญมากอีกข้อหนึ่งค่ะ ฝึกให้ลูกของเราเนี่ยเขามองอะไรเนี่ยเป็นแง่ดีเป็นเรื่องบวกนะคะ เวลาที่เขาเจออะไรแย่ๆหรือว่าเรื่องอะไรที่ ไม่ดีสำหรับตัวเขาเนี่ยเขาจะได้ไม่ไปคิดลบและดำดิ่งลงไปนะคะ ลูกของเราจะได้ฝึกการแก้ไขตัวเอง แล้วก็พัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นนั่นเองค่ะ คุณพ่อคุณแม่คะ การสร้างให้ลูกเป็นเด็กที่เชื่อมั่น มีความภูมิใจในตัวเอง หรือว่ามี self esteem แบบนี้จะทำให้ลูกของเราเนี่ยเขามีทัศนคติที่ดี รับรู้คุณค่าของตัวเอง เป็นส่วนหนึ่งที่มีความสำคัญอย่างยิ่งนะคะ ที่จะทำให้ลูกของเราเนี่ยเขาสำเร็จ แล้วก็ไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคปัญหาที่เจอ และเนี่ยก็คือเบื้องหลังความสำเร็จของน้องลิซ่าที่พ่อแม่ของน้องเขาต้องจ่ายให้น้องลิซ่านั่นเองแต่ว่ามันเป็นการจ่ายด้วยการสอนและฝึกลูกนะคะ ซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยเงินทองอย่างเดียวไม่สามารถที่จะสร้างลูกให้เป็นแบบนี้ได้ค่ะ คุณพ่อคุณแม่ดูคลิปนี้จบแล้วนะคะ อย่าลืมดูซ้ำๆและแชร์ต่อให้คนที่เรารักด้วยนะคะ Kids Family เป็นกำลังใจให้ทุกบ้านค่ะ
อยากให้ช่วยกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดติดตามช่อง Kids Family ด้วยนะคะสำหรับคุณพ่อคุณแม่บ้านไหนที่อยากจะพูดคุย อยากจะแชร์เรื่องราวเกี่ยวกับการเลี้ยงลูก หรือว่าอยากจะติชมนะคะ เข้าไปที่ชุมชนของ Kids Family ได้เลยค่ะสำหรับครั้งนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ